มีแค่เธอคนเดียวเท่านั้นฉันขอแค่เธอได้โปรดฟังไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะหายไป
up up
หายไป
up up
คิดถึงเพียงแต่เธอรู้ไหมขอให้เธอรับรู้เอาไว้ว่าฉันไม่เคยที่จะสนใจ
up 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 up
ผู้ใด
up up
หมดทั้ง
up
ใจแค่เธอไม่เคยเปลี่ยน
up อย่าติดลิขสิทธิ์กับคอนะ <laughs> ติดมานี่กูงอมเลยนะเนี่ยฮัลโหล กราบสวัสดีผู้ชมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยวันนี้เราจะส่ง รถ เกรดเดอร์ต่อนะครับผมหลังจากที่มันคว่ำมานะครับผมโอ้ยงอมเลยนะครับผมนะ หลังจากที่คว่ำมานะครับผมไปเดี๋ยวมาดูเกมกันแล้วครับผม เดี๋ยวเราเปิดเพลงนี้ไปด้วยเลยแล้วกันนะครับ ไป นะครับผมไปกันเลยอันนี้กองดินอะไรวะเนี่ยเอ้ยพี่ไปด้วยดิพี่ไปด้วยไปด้วยไปด้วย ไปด้วยรอกูก่อนรอกูก่อน รอกูก่อนหยุดหยุด เฮ้ยมึงก็วิ่งเร็วๆหน่อยดิไอ้เหี้ยนี่ก็วิ่งไอ้นี่ก็ขับเร็วจังเลยเนี่ย รอกูก่อนใจเย็น โอ้โหอะไรวะเนี่ยกูว้าบอกก็ได้วะ หายไป ครับ โอเคครับผมเดี๋ยวเราจะไปเอาเกรด เราจะเอาเกรดเดอร์ไปส่งไหนวะ คนดู เราจะไปเกรดเดอร์ไปส่งไหนดีอ่ะ เราจะมาส่งบริษัทนี้แล้วกันเนาะเนี่ยบริษัทไก่แล้วกันนะผมเยอะ บริษัทขายไก่แล้วกัน เพราะฉะนั้นทางที่เดียวเราต้อง ทางเราจะมาทางไหนวะเนี่ย อ๋อนี่เราต้องเลี้ยวนี้เราต้องเลี้ยวซอยนี้นะผมโอเคนะ ไป เราไป เราต้องเอารถไอ้นี้ออกไปนะผมเดี๋ยวเราเอา รถช่างเหี่ยวไปจอดไว้ก่อนแล้วกันนะทุกคนละ ไปเดี๋ยวเรารถช่างเหี่ยวไปจอดไว้ก่อนนี่เช่ จอดไว้เลยฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยอยากไปก็ไปดิอะไรวะเนี่ย คุณพี่เอ้ย ไปสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับ เอ๊บไปเดี๋ยวเราจะเอา เฮ้ยไม่ได้ดิมันต้องเอาเกรดเดอร์มาขึ้นตรงนี้ดิเพราะว่าตรงนั้นมันมีรถ มันต้องมาขึ้นตรงนี้ ขึ้นตรงนี้เลย เราต้องวิ่งไปเอาเกรดเดอร์มาขึ้นตรงนี้เลยนะคนนะโอ้ โหรถแม่งติดเยอะชิบหายเลยว่ะ หลังจากที่มันคว่ำบริเวณแถวๆนี้นะทุกคนมันตกเทรลเลอร์นะ มันคว่ำรถมันเอียงไงมันล้อมตกแล้วรถมันคว่ำมาเลยอ่ะคว่ำไม่อย่างง่ายเลย นะครับผม รุ่นโอ้ยไปครับผม เดี๋ยวจะเอาเกรดเดอร์ไปขึ้นเทรลเลอร์นะครับผม ไปกันเลยไปกันโลดนะครับผมไปกันโลด เฮ้ยเราอันนี้คลิปนี้เราไม่ได้ใช้จอยอันนี้เลยว่ะเดี๋ยวผมเปลี่ยนเก้าอี้แป๊บหนึ่งนะครับผมนี่เปลี่ยนกันสดๆไปเลย นะขอแค่อย่ากระตุกก็พอนะครับผมขอแค่อย่ากระตุกนะครับ ปึ๊บมากันเลย มากันเลยมากันเลยอยู่ในปาร์ตี้แล้วยังกับไฟเยอร์ ไป เดี๋ยวลุยกันเลยนะทุกคนนะ <coughs> ไปกันเลย เดี๋ยวเราจะถอยหลังขึ้นนะทุกคนนะถอยหลังขึ้นเป็น เหมือนเดิมแล้วกันนะครับนะมันจะได้แบบว่าไม่ต้องตกนะ คือมันพอดีเกินอ่ะมันรถมันพอดีเกินไปอ่ะนะครับผม รถมันพอดีมากๆเลยพอดีแบบพอดีแบบพอดีเป๊ะเลยอ่ะนะครับผม เนี่ยเวลาขึ้นเทรลเลอร์มันต้องให้คนบอกเลยนะไม่ใช่ว่า ถอยขึ้นคนเดียวนี่ บอกได้เลยว่ายากนะทุกคนยากมากนะ ยากมาก โอ้ดูล้อลอยเลยเห็นไหมล้อลอยเลยเห็นไหม เห็นไหมล้อลอยเลยล้อลอยเลยโอ้โหขึ้นยากนะขึ้นยากนะ ดูอ่ะโอ้โหล้อหมิ่นเลยเห็นไหม หมิ่นเลยนะเนี่ยเห็นไหมทุกคน เฮ้ยเฮ้ยล้อฝั่งนี้โผล่อ่ะ ล้อฝั่งนี้โผล่ส่วนฝั่งนี้ไม่โผล่เอาไงดีวะเนี่ยต้องขึ้นใหม่ขึ้นใหม่เอามันตรงๆ โอเค ไปบืนขึ้นไปเลยขึ้นไปเลย โอ้ ขึ้นดีเอ้ากูกดถอยหลังมึงเดินหน้าทำไมล่ะบ้าเอ้ยเฮ้ยอย่าตกนะเว้ย โอเคโอเค เดี๋ยววันนี้ครับผมต้องเล็งดีๆนะทุกคนเล็งดีๆ เดี๋ยววันนี้น่าจะได้ครับน่าจะได้มั้งฝั่งนี้ไม่โผล่เลยว่ะ มันต้องแบบเล็งดีๆเลยอะ ถอยใหม่ถอยใหม่ถอยใหม่ถอยมาเฮ้ยติดผมติดผมติดผมติดโอเคได้อยู่ เฮ้ยล้อหน้ามันขับเคลื่อนด้วยเหรอวะเนี่ยไม่นะล้อหน้ามันไม่ขับเคลื่อนไม่ใช่เหรอวะ โอ้หางโรเบิร์ตคันนี้แม่งแบบ มันหมิ่นเกินไปป่ะ ผมคิดว่ามันหมิ่นเกินไปเนาะ เพราะว่าเราเลือกหางมาผิดวะเนี่ยโอ้ดูจะตกแล้วเนี่ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ขึ้นใหม่ขึ้นใหม่มันไม่ได้อะทุกคนถ้ามันไม่ได้มาตรฐานมันก็มาไม่ได้ รถก็วิ่งออกไม่ได้อะถอยขึ้นถอยลงอย่างเงี้ย โอเค ปึ๊บโอเคน่าจะได้แล้วมั้ง โอเคน่าจะได้แล้วครับ โอเคเรียบร้อยเรียบร้อยไปอีกหนึ่งนะครับผม เรียบร้อยแล้วตัวนี้ไม่สามารถขยับได้นะครับนี่ไม่สามารถขยับได้นะ ล็อกเลยนะคุณ ตัวนี้คือล็อกเลยน่าจะเป็นหางโลเบตที่ไว้สำหรับลากรถเกี่ยวนะครับทุกคนหางโลเบตแบบนี้นะ ลากรถเกี่ยวเลยนี่ ซึ่งมันลากรถเกี่ยวได้2คันเลยนะเนี่ยผมเคยลากแล้ว นะ แฟบนี่ กระบอกไฮดรอลิกดันขึ้นปุ๊บแล้วก็ดันลงนี่ เดี๋ยวผมไปเอารถออกก่อนโอ้โหรถแม่งติดยาวเลย ติดเองเพราะคันนี้คันเดียวมึงไม่เลี้ยวซ้ายเอาวะ ไม่เลี้ยวซ้ายออกไปวะพี่เอ้ย อะไรครับเนี่ยเฮ้ยผมติดเอาชิบหายแล้วเดี๋ยวดิ เนี่ยไปออกไปออกไประบายรถออกนะคนระบายรถออกก่อน เชเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวเราจะไปเอารถไปส่งลูกค้ากัน ไปวันที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ยโอ้หลายคลิปชิบหายเลย วนเวียนอยู่ตรงเนี้ยหลายคลิปมากเลย เดี๋ยวรอรถไปก่อนแล้วกันเนาะ เราไม่ต้องรีบ ให้คันนี้ไปก่อนเราไม่ต้องรีบเราไม่ต้องรีบนะครับผม ไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนโอเคเสร็จแล้วก็ไปได้เลยไปได้เลยนะครับไปได้เลย ไปกันเลย let's go ว้าวว้าวว้าว ได้มาจากใครอีก ไปกันเลยครับผม เฮ้ยตอนนี้มัน10 โมงแล้วว่ะเดี๋ยวเราล็อกเวลาไว้ก่อนเพราะว่ามันเวลามันเดินเร็วเกิน มันเสียดายแดดนะครับผม ไปกันเลยไปเลยครับ เราต้องเลี้ยวซอยไหนวะผมเอ้ยต้นไม้ต้นไม้อู้ใจเย็น รถลูกค้ารถลูกค้าใจเย็นใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวหลบให้พี่แดงไปก่อน โอ้ยกิ่งไม้กิ่งไม้พี่แดง พี่แดงแม่งก็อู้โดนกิ่งไม้กิ่งนี้ไหมโอเคมันยังดีที่มันทะลุได้ เดี๋ยวพี่แดงให้ผมไปก่อนพี่แดงอย่าเพิ่งบีบแต่ดิ โอ้ต้นไม้แม่งเยอะจัดเลยว่ะทุกคนดูอ่ะ รกจริงอ่ะรกจริง <laughs> รกมากเลยอ่ะดูอ่ะโอ้โหเฮตายซาร่า แม่เราเลี้ยวซอยไหนวะ เราต้องเลี้ยวซอยไหนวะคนดู ซอยหน้าก็ได้หรือซอย ผมว่าเราไปเลี้ยวซอยนู้นเลยดีกว่าซอยทางโค้งเนาะ ซอยทางโค้งนะผมจำไว้นะซอยทางโค้ง เดี๋ยวไปเลี้ยวซอยทางโค้งครับทุกคนครับไปกันเลย Let's go Let's go to the now นะครับผม <laughs> Let's go <coughs> ซอยนี้เปล่าวะใช่ซอยนี้ไหมไม่ใช่ไม่ใช่ไปอีก เฮ้ย ไอ้เหี้ยโดนสายไฟตกใจหมด โอ้อะไรวะเนี่ย โอ้โหผมมองไม่เห็นโทษทีนะก็ดู โอ้ขอโทษครับโอ้มองไม่เห็นสายไฟ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเจ้าแคทเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วใช่ป้าเอาอีกแล้วใช่ป้านี่ต้อง F11 40แล้ว40แล้ว เอาอีกแล้วใช่ป้ามึงเอาอีกแล้วใช่ป้า จะเล่นอีกแล้วใช่ป้านี่จะเล่นเราอีกแล้วอ่ะคุณดู เอาไงเนี่ย เยอะกูจะถึงมือลูกค้าไปวันนี้เนี่ย โอ้สายไฟ เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องเดินหน้าไปอีกเราต้องเดินหน้าไปอีก เดินหน้าไปอีกเฮ้ยยังดีพื้นที่ตรงนี้มันโล่งอยู่ เดี๋ยวยกไอ้นั่นขึ้นก่อนยกหางขึ้นก่อน ยกหางขึ้นก่อน ไอ้นี่ก็บีบแต่ยังเลยเนี่ยโอ้โห จะเล่นเราอีกแล้วอ่ะโอ้โหยิ่งแบบรถยิ่งมินมินอยู่เนาะ รถแบบยิ่งมินมินอยู่อ่ะมินมากเลยรถแบบ รถมันยืนมินมินมากเลยมันคือแบบโดนนิดเดียวก็ไปเลยอ่ะ โอ้ยังดีที่โชคดีที่แบบ ยังถือว่ายังไม่แรงมากเนาะ โอ้สายไฟเส้นนี้แม่งต่ำมากเลยแล้วทำไมแมคโครเราไม่โดนวะรถ เกรดเดอร์ทำไมเกรดเดอร์เราโดนวะเนี่ย บืนถอยมาเลยถอยมาเลย เราดูฝั่งนี้ไว้ก็พอนะถ้าฝั่งนี้ตรงฝั่งนู้นก็ตรงแค่นั้นแหละ โอเค ฝั่งนี้ตรงฝั่งนู้นก็ตรงแค่นั้นแหละ ฝั่งนี้เบี้ยวฝั่งนู้นก็เบี้ยวเอาแค่นั้นแหละ ดูกันแค่นี้นะผมดูกันแค่นี้ก็พอแล้วมันขึ้นไม่ได้วะเนี่ย ตั้งลำก่อนเหรออุ้ยมีควันด้วยมีควันด้วย มีควันด้วย แล้วมันขึ้นไม่ได้วะเนี่ย ขึ้นให้ได้ดีลูกพี่เอ้ย มาดิมาดิมาดิ โอ้โห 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 เฮ้ยไอการล็อกนี่ไม่มีผลอะไรเลยอะทุกคน ไม่มีผลเลยนะ ไอการล็อกรถเนี่ยไม่มีผลอะไรเลยกับเขาเลยนะกับพ่อหนุ่มคนนี้เลยไม่มีผลอะไรเลยนะโอ้โหแล้วดูเบี้ยวซะด้วย มาใกล้ถึงมือลูกค้าแล้วถึงมือลูกค้าแล้วก็ตัวใครตัวมันเลยนะอย่ามาได้ยุ่งกันอีกนะ ถ้าถึงมือลูกค้าแล้วตัวใครตัวมันเลยแล้วกันนะผมนะ ไปกันเลย ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว โอ้ไปรีบไปถึงมือลูกค้าเร็วๆนะจะได้ตัวใครตัวมันสักทีนะครับผม <laughs> ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวโอ้โหตอนนี้เขาทำเป็นป่านี่นี่หว่า ป่าไม้เนาะ ส่วนตัดไม้นะครับผม เดี๋ยวเราไปเลี้ยวซอยทางโค้งครับนู่นเราต้องไปส่งข้างในนู่นนะครับ เลี้ยวซอยทางโค้งนะครับผม ไหนว่าซอยไหนวะ นี่ไงซอยทางโค้งใช่ปะ ใช่ซอยนี้ปะอ๋อนี่ไงเลี้ยวซ้ายนี่ไง เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวไปเลี้ยวซอยขวานู่นเลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวซ้ายนู่น เลี้ยวซ้ายนี่นะครับผมนี่ ซอยทางโค้งนะครับผมซอยทางโค้งนะครับ ไปกันเลยไปกันเลยหลังจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายซอยนี้นะครับ เลี้ยวซ้ายซอยนี้ไปเลยนี่ นี่ซอยนี้ โอเคจากนั้นก็ตรงยาวเลยจ้า อันนี้ถั่วนี่แบบทุกคนถั่วโอ้โหถั่วเยอะมาก โอ้โหส่งลูกค้าถึงแบบ อันนี้เลยอะเนาะ ส่งลูกค้าถึง เขาเรียกว่าอะไรอะ ถึงที่เลยนะทุกคนนะอยู่ในป่าในดงเราก็ไปนะครับนะอาจจะมีอุบัติเหตุที่นิดหน่อยก็ให้อภัยกันได้นะครับผมนะ ให้ได้ก็บ้าแล้วเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ แล้วมาอย่างนี้ไปไงวะอ๋อผ่าไปเหรอ ผ่าไปเลยเหรอทุกคน ต้องผ่าพื้นที่เขาไปเลยเหรอเนี่ย โอ้แคบเกิน โอ้เดี๋ยว มาได้ปะเนี่ย แคบเกินไปแคบเกินไป ยังได้อยู่ผมยังได้อยู่โอ้โห ถนนอะไรวะตัดผ่าพื้นที่บ้านเขาเลยเนี่ยพื้นที่นาเขาเลยเนี่ย โอ้โหตรงนี้เป็นป่าละเมาะเลยนะเนี่ย เฮ้ยมีบ่อน้ำด้วยโอ้หาปลานะหาปลามากเลยเนี่ย น่าหาปลามากเลยเนาะ หลังจากนั้นก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะผมซอยหน้าเลยวิ่งตามรอยไปเลย มันน่าหาปลาจริงๆนะดูหนองน้ำบ่อนี้ว่ะ หนองน้ำแถวๆนี้ว่ะโอ้โหมันน่าหาปลามากเลยดู โอ้โหน่าแบบเอาแมคโครมาเคลียร์ลิงแล้วหาปลาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห เพลงมาได้ไง เพลงมาได้ไงเฮ้ยมันจะตกคลองแล้วเว้ย เจนเจนเจนลูกพี่เจน ใจเย็นๆไว้ ให้อายดูแลหัวใจเธอหูของ โอ้ย ดูคลองก่อนคนดู โอ้โหเยี่ยมันคลองแบบ สวยงามมากอ่ะดูอ่ะ สวยเหมือนฟาร์ม22เลยอ่ะ ดูอ่ะ นี่ครับผมรถเรามาส่งเกรดเดอร์ของเราแล้วนะผมเด สวยจัดประหลัดบอกนะครับผม สุดจัดประหลัดบอกงามละให้ประไฟดอกว่า เราจะไปเลี้ยวซอยไหนเลี้ยวซอยหน้าครับผม มาถึงแล้วครับพี่ครับผมมาถึงแล้วครับผมมาถึงแล้วครับ ผมมาถึงแล้วนะครับสวัสดีครับ ตอนนี้มีที่อะไรป่ะครับโอ้โทษครับ โทษครับลูกค้าครับโทษครับโทษครับ เลี้ยวมาเลยเลี้ยวมาเลยโอ้ดีนะทางมันยังกว้างอยู่เนาะ โอ้โหรกมากรกมากอันนี้เป็นคลอง รกจัดรกจัด ถึงแล้วสวัสดีครับถึงเรียบร้อยแล้ว ถึงที่หมายอย่างปลอดภัยนะผมมาเปิดประตูเลย ถึงที่หมายอย่างปลอดภัย โอ้ยเข้าไปได้เปล่า เข้าไปเกรงว่าจะกลับรถไม่ได้สดิ นะครับผม เกรงว่าผมจะกลับรถไม่ได้ผมขออนุญาตลงบริเวณตรงนี้ละกันนะครับ โอเคผมขอลงบริเวณตรงนี้เลยละกันนะครับ ขอส่งลูกค้าบริเวณตรงนี้นะครับ นี่เลยนี่เลยต้องคนหนึ่งคนนี้เลยต้องคนหนึ่งคนนี้ ฝั่งนี้ลอยเลยว่ะ เรียบร้อยครับทุกคนครับนี่เราก็ไปส่งลูกค้ากันเลย เข้า เดี๋ยว มันต้องถอยรถว่ะเราต้องถอยรถว่ะเขาดู ได้ยินนะเราต้องถอยรถว่ะ ปึ๊บเอ้ยผมชอบนะทุกคนงานแบบนี้งานบริการแบบนี้เนาะ ได้วิ่งแบบวิ่งเพลินๆชิวๆดีอะนะครับผมนี่เลยนี่เลยต้องไปดูคนนี้เลย ปั๊บ <coughs> เดี๋ยวเราจะเอาเกรดเดอร์ไปส่งข้างในนะอันนี้น่าจะกลับได้มั้ง กลับได้ดี กลับได้กลับได้ โอ้โหคอกอะไรสวยงามมากเลยอันนี้เป็นที่รับซื้อไก่หรือเปล่าเนี่ย ที่ขายไก่หรือเปล่าฟาร์มไก่หรือเปล่าเนี่ย ฟาร์มน่าจะเป็นฟาร์มไก่นะแล้วมึงซื้อเกรดเดอร์มาทำไมวะ อ๋ออาชีพเสริม อาชีพเสริมอะไรอย่างงี้ปะ ไปเดี๋ยวเอาเกรดเดอร์ไปส่ง ลูกค้าดีกว่านะครับผม อุ้ยทำไมมันเลี้ยวอุ้ย โอ้ ลูกค้าครับลูกค้ารู้ไหมครับว่าเกรดเดอร์คันนี้มันมีประสบการณ์โชคโชยมาตั้งแต่ออกจากอู่แล้วนะครับผมนะ มีประสบการณ์แล้วนะครับผมลูกค้าโอเคนะครับผม ดีถึงมือลูกค้าอย่างปลอดภัยนะครับผมโอ้โห โอเค เดี๋ยวลูกค้าเขาก็จะไหว้อะไรก็ตามประเพณีของเขาก็ว่ากันไปนะผมเราก็มาส่งเรียบร้อยตาม หน้าที่การงานของเรานะผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับดูว่าคลิปหน้าเดี๋ยวเราจะส่งอะไรกันต่อนะผมนะในแมปนี้นะผมนะ สำหรับคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนแล้วกันนะครับผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับไป